สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ Play Chill พามากินเนื้อแบบจัดเต็มแล้วก็อาหารทะเลแบบสดๆเลย
เนื้ออย่างดีเลยในราคา 300 กว่าบาท เราก็สามารถกินเนื้อออสเตรเลียได้อย่างอร่อยๆแบบไม่อั้นด้วยค่ะ หอยเชลล์นะคะ สดๆเลยนะ กินยังไงให้อร่อยรู้ไหม
ทั้งอาหารทะเลและเนื้อออสเตรเลียแบบจัดเต็มไม่อั้นในราคาหลักร้อย เราก็ได้กินของสดๆใหม่ๆกันแบบจุกๆเลยค่ะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ วันนี้เรามากันที่ร้าน Grillzo Buffet ค่ะ ปิ้งย่างซีฟู้ดเกาหลี ตำนานกระทะชีสมหาชัย อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนั่นเอง เดินทางจากกรุงเทพขึ้นทางด่วนมาประมาณชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วค่ะ ราคาบุฟเฟ่จะมีทั้งหมด 2 ราคา เริ่มต้นที่ 299 บาท และ 349 บาทค่ะ เพิ่มน้ำ refill อีก 39 บาทค่ะ เมื่อเรามาถึงที่นั่งแล้วค่ะ พนักงานก็จะนำ QR code ที่เป็นเมนูอาหารมาให้เรา เราก็ทำการสแกนผ่านโทรศัพท์มือถือ แล้วหน้าเมนูก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย ให้เราเลือกกดสั่งอาหารค่ะพอเราเลือกกดสั่งอาหารแล้วเราก็เลือกเมนูที่เราต้องการ หลังจากนั้นค่ะเราก็ทำการยืนยันในการสั่ง เท่านี้ค่ะ รอแป๊บเดียวเดี๋ยวพนักงานก็จะนำอาหารมาเสิร์ฟเราแล้วค่ะ ที่นี่เขาดังกันเรื่องไข่หมึกที่มาแบบสดๆจัดเต็มเลยค่ะ
ทุกคนคะไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นหมึกไข่นะคะ ที่เขาบอกว่าเนี่ยเป็นหมึกไข่แท้ๆเลย ไม่มีแป้งผสมเลยนะคะ แล้วก็สั่งได้แบบไม่อั้นเลยค่ะทุกคน และแตงก็จะขอจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบฉ่ำๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ ว่าของเขาจะสดใหม่ขนาดไหนเนาะ หมึกไข่นุ่มมากค่ะ แล้วก็กรึบอร่อยอ่ะทุกคนสัมผัสได้ถึงวัตถุดิบที่สดแล้วก็ใหม่ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ สั่งได้ไม่อั้นเลยค่ะ
ไข่ตุ๋นค่ะ เราสามารถสั่งได้ไม่อั้นเลย กินกับอาหารทะเลก็อร่อยดีค่ะ
ต่อไปนะคะ เป็นไข่ตุ๋นนะทุกคนที่เขาแบบว่าเราสามารถสั่งได้เลยนะ เดี๋ยวตั้งขอชิมก่อน นี่เห็นไหมคะ มาแบบกรุ่นๆร้อนๆเลยเนาะ เนื้อไข่นะคะ นุ่มแล้วก็ละเอียดมากเลยค่ะทุกคน อร่อยค่ะ ผ่านการที่เขาได้ปรุงรสชาติมาแล้วนิดหน่อยนะคะ ทำให้รสชาติกำลังดีเลยค่ะ แต่ว่าเด็กๆน่าจะชอบเลยนะคะ สำหรับเมนูนี้เนาะ และที่สำคัญนะคะเขายังมีชีสนะคะที่เราสามารถสั่งได้ค่ะแล้วก็เป็นข้าวโพดนะคะคลุกเนยมาให้เราเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถสั่งได้ด้วยนะคะ
ปลาหมึกมาแบบสดๆกรอบๆเลยค่ะ พร้อมเข้าเตาแล้วจ้า
ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะกินปลาหมึกกันดีกว่านะคะนี่เห็นไหมคะตันประทับใจมากเลยอ่ะที่เขาอ่ะไม่ติดกระทะเลยปลาหมึกจิ้มกับชีสนะคะเพื่อนๆ เฮ้ยต้องลองอ่ะ โหยืดมากเลย ใช้ช้อนช่วย โอ้ จิ้มกับน้ำจิ้มนิดนึงนะ ปลาหมึกกำลังดีเลยค่ะทุกคนด้วยความที่วัตถุดิบเขานะคะสดใหม่อ่ะทำให้อาหารที่เราได้กินอ่ะหรือว่าเนื้อที่เรากินอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ และที่สำคัญนะคะที่นี่นะคะราคาหลักร้อยไม่แพงเลยค่ะทุกคนแก๊งเพื่อนนะคะหรือว่าจะพาครอบครัวก็มาได้เลยเขาเปิดตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะจองล่วงหน้าได้เลยจะโทรเข้ามาหรือว่าผ่าน Facebook Page ก็ได้เลยค่ะ
กุ้งขาวมาแล้วค่ะ ขนาดพอดีคำ ผ่าหลังเรียบร้อยแล้ว เราใส่กระทะสุกแล้วเราก็ทานได้เลยจ้า
ตาจะให้ดูนะคะกุ้งนะคะกุ้งขาวนะเขาแกะมาเรียบร้อยแล้วนะคะคือดีมากเลยอ่ะพร้อมกินนี่นะคะน้ำจิ้มนะเดี๋ยวตาน่ะจะจิ้มใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเอาแบบชุ่มๆเลย นี่ วัตถุดิบเขาดีแล้วก็สดมากๆเลยค่ะทุกคน กุ้งนะคะถึงจะตัวไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ก็กำลังพอดีคำเลย และน้ำจิ้มนะคะซีฟู้ดสูตรเด็ดของทางร้านเลยขอจิ้มแบบชุ่มๆแซ่บซีดมากเลยค่ะ กุ้งหวานนะคะจิ้มกับน้ำจิ้มถ้าชอบความแซ่บนะคะก็แซ่บนัวเลยค่ะแต่ถ้าหากว่าจะกินเปล่าๆก็ได้เลยนะคะ
หอยเชลล์ที่ล้างทำความสะอาดมาแล้วสดมากเลย พร้อมลงเตาได้จ้ะ
มากินกันนะคะหอยเชลล์นะคะสดๆเลยนะกินยังไงให้อร่อยรู้ไหมเดี๋ยวตาหน่ะจะจิ้มไปกับชีสเลย โหให้เขายืดๆเลย นี่ ชีสยืดมาก หลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวจะจิ้มกับน้ำจิ้ม โอ้ ความหอมของชีสนะคะ เข้ากันมากเลยนะ ทำให้หอยอะค่ะ หวานนะคะ แล้วก็มีความหอมของชีสเตะจมูกขึ้นมาเลย เยี่ยมมากเลยค่ะ
ปลาแซลมอนสีส้มสวยมากเลยค่ะ สามารถสั่งได้แบบไม่อั้นเลยค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากินตัวนี้กันเลย นี่แซลมอนค่ะ มาชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ สีสวยนะ เดี๋ยวตาลนะคะ จะจิ้มกับน้ำจิ้มฉ่ำๆเลย ที่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เนื้อแซลมอนนุ่มมากเลยนะคะ แล้วเขาทำมาแบบกำลังพอดีคำแล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ กระทะเขาอะ คือไม่ติดกระทะด้วยเวลาที่เราย่างไปอะค่ะ คือดีมากเลย นี่นะคะ ตาลให้ดูเลย ไม่ติดกระทะเลยค่ะทุกคน มันดีมากค่ะ แล้วกำลังสุกพอดีเลยนะคะ แซลมอนเนื้อนุ่มค่ะ แล้วก็รสชาติดีนะคะ หวานนะคะ มันนิดๆนะคะ กำลังดีเลยค่ะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ อร่อยมากค่ะ ตัดเลี่ยนได้ดีเลย
และระยะเวลาในการรับประทานอาหารบุฟเฟ่ต์อยู่ที่ 90 นาทีค่ะ กินได้อิ่มแบบสบายๆเลยค่ะทุกคน ประเภทเนื้อออสเตรเลียค่ะ จะมีในส่วนที่เป็นลิปอายค่ะ เป็นเสือร้องไห้ เป็นเนื้อใบพาย แล้วก็เป็นลิ้นวัว ส่วนเราเลือกมาค่ะ จะเป็นลิปอาย และก็เป็นเนื้อใบพายค่ะ
ค่ะ จะเป็นนี่นะคะ เป็นริบอายนะคะ เนื้ออย่างดีเลยในราคา 300 กว่าบาท เราก็สามารถกินเนื้อออสเตรเลียได้อย่างอร่อยๆแบบไม่อั้นด้วยค่ะ เนื้อนุ่มนะคะ และเขาสไลด์มาบางอย่างพอดีคำ ทำให้เนื้อสุกเร็ว แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ไม่เหนียวเลย
เนื้อใบพายคัดเกรดมาอย่างดี ให้เราเลือกสั่งได้แบบไม่อั้น กินกันแบบจุกๆ คุ้มๆเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะ เนื้อของเราได้สุกแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราขอจิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ ชุ่มๆเลย นี่ ฉ่ำๆเลยนะ เนื้อนุ่มมากเลยค่ะทุกคน ย่างนิดเดียวนะคะ แล้วก็สุกเลย ความที่เขาสไลด์ได้บางมากเลย ก็เลยทำให้สุกเร็วนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ นี่นะคะ ในราคา300กว่าบาทแล้วเราได้กินเนื้อออสเตรเลียแบบนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับร้านนี้แนะนำเลยค่ะ
ซัมกยอบซอ 3 ชั้นที่หมักซอสเกาหลีมาแล้วอย่างดี ถือเป็น signature อีกอย่างหนึ่งของที่ร้านนี้ค่ะ
เมนูเด็ดของที่นี่อีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็จะเป็น นี่นะคะ เดี๋ยวแตงขอจิ้มกับน้ำจิ้มฉ่ำๆเลยนะ นี่ เนื้อหมูสามชั้นเขานุ่มมากเลยค่ะทุกคน หมักมากับซอสกำลังพอดีเลยนะคะ ถือว่าเป็น signature ของทางร้านอีกเมนูหนึ่งเลยนะคะ ที่มาเราต้องสั่งเลยค่ะ และเขามีให้เรากินกับเครื่องเคียงด้วยนะคะ เป็นผักนะ จิ้มกับน้ำจิ้มฉ่ำๆค่ะ แล้วก็ห่อใส่ผักแบบนี้เลย ตัดเลี่ยนได้ดีมากๆเลย พอเรากินคู่กันกับผักนะคะ ก็จะตัดเลี่ยนได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย
กุ้งแม่น้ำเผาขนาดกำลังพอดี 1 เสิร์ฟจะมีประมาณ 5 ตัวค่ะ
กุ้งนะคะที่เราแกะแล้วก็ราดน้ำจิ้มนะคะ แบบว่าฉ่ำๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมกันเลยนี่นะคะ ตัวใหญ่เป็นกุ้งแม่น้ำนะทุกคนเขาเผามาให้เราเรียบร้อยแล้วด้วย เนื้อนุ่มนะคะ แล้วก็เด้งแล้วก็หวานมากเลยค่ะ แต่เลือกกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บนะคะ แต่ว่านะคะกินเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะคะ เพราะว่าความสดของกุ้งทำให้กุ้งหวานแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ
ชุดหม้อต้มมาม่าเกาหลีในราคา 349 บาท เราจะสามารถเลือกหม้อต้มได้ด้วยค่ะ
และมาม่าของเราก็สุกแล้วนะคะ นี่นะ เดี๋ยวเรามาชิมมาม่ากันเลยดีกว่าค่ะ เป็นมาม่าเกาหลีนะ มีสาหร่ายให้เราด้วยค่ะทุกคน นี่ ร้อนๆเลย เดี๋ยวขอกินแค่มาม่าไปก่อนนะ กับสาหร่าย เส้นมาม่าหนุบนุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็ น้ำซุปเขาลองชิมดู น้ำซุปปรุงมาอย่างดีเลย เยี่ยมมากค่ะตั้งใส่ไส้กรอกชีสเข้าไปด้วยนะ นี่ เดี๋ยวเรามาชิมไส้กรอกชีสกัน โอ้โห ชีสตูมมากอ่ะทุกคน ไส้กรอกนุ่มมากเลยค่ะนี่เนาะ หนึบเลยกำลังดีค่ะ รสชาติดีมากเลย เยี่ยมเลย อร่อยแซ่บ
ของหวานค่ะ ก็จะมีไอศครีมค่ะ มีทั้งแบบตักแล้วก็แบบแท่งเลย ถ้าเป็นแบบแท่งก็จะเป็นสูตรของทางร้านเองค่ะ
นี่นะคะ เป็นไอศครีมนะคะ ของเขาก็จะมีทั้งใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็จะมีทั้งเป็นแบบแท่งๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นของทางร้านเองจะเป็นไอติมช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวเราจะ ชิมไอศครีมนี้ก่อน รสชาติดีค่ะ หวานเย็นชื่นใจ ขออีกคำหนึ่งแล้วกันนะ สดชื่นค่ะ อร่อยเลย เดี๋ยวกินอันนี้มั่งเนาะ แกะเลย มาแบบกำลังพอดีนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ช็อกโกแลต อร่อย สดชื่นตัดเลี่ยนได้ดีมากค่ะ
เครื่องดื่มนะคะ เป็นเครื่องดื่ม refill ค่ะ มีทั้งน้ำอัดลมแล้วก็น้ำสมุนไพรเลย เพิ่มเงิน 39 บาท ก็ดื่ม refill ได้แบบไม่อั้นเลยค่ะ บรรยากาศภายในร้านก็โปร่งโล่งสบายดีค่ะ ที่นั่งก็ไม่แออัดจนเกินไป และที่นี่ก็มีพนักงานหลายท่านค่ะ คอยดูแลให้บริการเราอย่างทั่วถึง นอกจากนี้ที่ตาลประทับใจที่สุดเลย ก็ในส่วนของรสชาติอาหารนั่นเองค่ะ วัตถุดิบที่สดแล้วก็สะอาด ที่สำคัญให้เรากินแบบไม่อั้นแบบจุกๆเลยค่ะ บริเวณหน้าร้านก็กว้างขวางเลย มีที่จอดรถให้เราจอดรถได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ถ้าอยากแนะนำเพื่อนๆ เราสามารถแท็กชื่อเพื่อนได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วคลิปหน้า Play Chill จะพาไปกินที่ไหน อย่าลืมติดตามชมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องราวความอร่อยนะคะ